บ่ได้ได
แบบแบบว่าไหหมู่น่ะนะเขาทางแล้วเขาป้า
อืมให้เขาทางแล้วนะนะ
โอ
บ้านนี้ เขาป้าแล้วเล่าเรา
้
อืม
ไปทางเอาอันไปลกหญ้าเอา
ไปลกเอาอืมลกเอา
อ๋อแม่นบ่ใหญ่มักบวบบ่
โห แม่นเลย
ย่องกระโบก้
โอ ยมวยหึงเข่าแล้ว
น้องมาบอกเอ็ด
คำสารนี่เป็นก็เอาย่องกระโบกเอาเลย
อืมแต่แซ่บอยู่เด้นี่บ่ใส่ผักกะแยงนำเนาะบ่เฮาบ่อยู่เลย
อืม หอบมาแล้วป่ะเนี่ย
บ่อีตนน้องแท้ซะอืมอ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับบุญเฮาก็ยังสิอีกแบบหนึง
เออไปสู่คือมา
อืม
แตงโม
คือหลับเฮอโลย
โดย มื้อนี้มาทางแปลกหูแปลกตาพี่น้องเอ้ยเนาะกราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเนาะสู่หม่องสู่บ่อนพี่น้องเอ้ยนี่สบุญมาเลาะทั่วทีปทั่วแดนพี่น้องเอ้ยมาทางเมืองอาจสะพังทองอาจสะพรเนาะเออเมืองอาจสะพรพี่น้องขอโทษขออภัยเนาะมื้อนี้ก็ลองมาเบิ่งพี่น้องเลาะไปหลายบ่อนหลายที่มาฮอดสบุญว่าสิมาหาอ่าเด็กน้อยคนหนึ่งเนาะมีทางอันอ้ายเพิ่นนั่นโทรใส่สาวบุญแต่ก่อนพู้นแหละเนาะเราก็เลยอยากมาถามข่าวถามคราวว่าเป็นจั่งใดมื้อนี้อ่ะไปเลาะเบิ่งหลายบ่อนหลายที่เปลี่ยนสถานที่พี่น้องเอ้ยมาเด้อตามมาให้กำลังใจกันแหน่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้มาเห็นทางอันอ้ายเพิ่นว่าสบุญเคยพ้อเลาตั้งแต่อยู่เรือนสาวแต๋วพู้นแหละพี่น้องเราไปหาสาวแต๋วเนาะเราก็เลยว่าโอ้มีครอบครัวหนึ่งนะเราว่าอ่าว่าเป็นจั่งใดความเป็นอยู่ของเพิ่นหั้นน่ะเนาะตอนนี้เรากำลังเข้ามาในหมู่บ้านโดยอาสบายดีเด้
อืมโดยสบายดี
อเนาะ โดยทางอ้ายเพิ่น
สบายดี <laughs>
อ้ายยังบ่อ้าย
แพงขวัญหรือว่าม่นซ้อสองสองม่นซ้อเสียงผู้ไทย
โดยชื่อช่อง โดย
ม่นม่นซ้อเสียงผู้ไทย
เคย โดยเคยเห็นเพิ่นไปเรือนสาวแต๋วเนาะ
เพิ่นสาวแตวแล้วคบกันแล้วเว้าพื้นแล้วฟัง
โดย โดยโดย
เว้าว่าเฮ้ยพงนะเล่าเราเป็นครอบครัวทุกข์ยากนะ
อื
ก็เลยอย่าเฮ้อเอ้ยนะมาเบิ่งน้ำนะค่อยนะ
ม มาเบิ่งนำกันเนาะว่าความเป็นอยู่จั่งใด
แม่นค่อยผัดมัน
อืม
ท่านว่าแล้วก็สองน้อยนะนะ
โอ้คือกันนั่นแหล้วโดย
สองน้อยแล้วก็ แม่น
โดยโดยข้อยก็ยังน้อยคือกันแต่ว่าเรามาถ่ายก็ลางเทื่อมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมองเห็นเนาะไสสาเรือนซานเพิ่นน่ะ
โดย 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 พุ่นละเออไปไป
อันนี้บ่
เอาไปเบิ่งนำกันเลยไปหน้าหลังกันนะ
นี่บ่ ไปซะไป
เลย
โอ้
นี่นะแม่
โอ้สบายดี
พอ
โดย
จำไปดีจำไปดีจำไปดี
โดยโดย อื
<laughs> นี่ดีไม่แห้งลูก
ม โดยอยู่ดีมีแฮง
<laughs> ทุกยากแม่กะ
อืมอันนี้บ้านอีหยังอ้าย
อืม
บ้านต้นเพิง
มันจนพึ่ง
โอ
บ้าน้ต้นเพิง
เป็นบ้าน
มาน่ะ
หรือว่า
ผู้ไทยบ่
โดยเพิ่นตั้งชื่อใหม่ว่าบ้านต้นโพสี
มาพุทธไทย แล้วบ้านนี้แหละ อันลูกชาวนะมาบะแกงแดงเฮินพุ่นเฮินผู
อืม อันนี้บ่เฮือนน่ะ
เฮินน้อยๆพุ่น
โอ้อยู่พุ่นอีกอันนี้เฮือนไผซะ
นะ เพิ่นเพิ่นไผ่
เฮินไผ่นี่นะเฮินไผ่
โอ
แหม่
นี่ค่อย
้
มาพอ
ไปซะ
พ่อแม่จะช่วยกันนะเฮินพลานก็เอาไผ่
โอ้
เพิ่นไปสร้างโค้งข้อ
ไส เรามาเบิ่งนำกันโอ
นี่ลูกชายเราก็อยู่อยู่
้อันนี้บ่เฮือนเราน่ะ
นี่สูบตัวนั้นแล้วค่อยมาเฮ็ดซอยแล้ว
โอ้อันนั้นเจ้ามาเฮ็ด
เดี๋ยว
อันนี้หั่น
มีแม้นนะเงินเงินค่อยก็ได้เงินผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาได้ห้าร้อยบาทพันหนึ่งมาถือเป็น
โอ้ ไสซะเราอยู่ไสซะ
เล่าเพิ่นไปเซิกชาโคมเพิ่นแม่นี่
อืมอันผู้หันน่ะชื่อน้องอันนั้นบ่น้องหยังอะ
เท้าเท้าต่อย
เขาต่อยนี่นะ
อันนั้นก็ลูกเลา
ลูกเล่า
อื
ดูแล้วจะหางมัน
มอืมๆอืม
น่าเกินกัน
อ้อๆๆ
แรกมาเอเธอเนี่ย
โอ้อันนี้เฮือน
ค่อยเล่าสารเอง
ลาวนี่บ่ว่าอั่นรับอันนั้นบ่
บ่
โอ้
อันนี้กะล่าวแล้วไอ้เธอขนาดยอดเท่าไหร่ม้วนปีเลยปีที่น่ะ
อืม
แล้วก็ล่าวมาเห็นแล้วกะล่าวมาเอาไม้
กวาน โอ้เฮือนอยู่พี่ไปขึ้นเทิงเฮือนพุ่นไป
เจ๊มาให้เธอ ฮะ
เทิงเฮือนเจ้าบ่นี่ไปขึ้นเบิ่งไป
แม่น
แล้วอันนี้เลย
ไปขึ้นนั่งอยู่เทิงเฮือนพุ่น
ขึ้นหนังจังเพิ่นก็เห็น
เออไปขึ้นไปนำกันบ่อ้าย
โต๊ะขันไดแล้วมันอะไรแล้ว
อื
มองมันหักเด้
ม
ว่ามีฮักมาฮักมีฮัก
เบิ่งหลังเฮือนเราน่ะ
หักบ่
พี่น้องเอ้ยเอออือๆไปขึ้นบ่ขึ้น
แม่นแล้วดีแล้วเอ้ยมาฮอดน่ะ
เออมาเบิ่งนำกันเนาะ
ทุแล้วค่อยก็ดี
เออไปพี่น้อง
เออ
เออขึ้นมาเบิ่งเฮือนเบิ่งซานเนาะก่อน
เถิงมันยุกจุกจิกเล่านั่นแหละอย่าทิ่มก็เลิกสิได้
อือๆ โอ้อยากทิ่มก็สิได้อยากไว้ก็ขี้เดียด
เคิง
อ๋อโอ้อันนี้ลูกบ่สบายดีรู้ล่ะ
สวัสดีนะ
เออสบายดีอันยามานั่งพี่ฮัมอืมอืมๆชื่อได้ได้เจ้านะ
ต่อยต่อยนี่พูด
ชื่อต่อยอายุจักปีลูก
สิบเอ็ดสิบสองสิบสองปี
สิบเอ็ดปี โอ
สิบสอง้
เจ้าได้ชื่อได้ได้เจ้านะ
นางผง
อืมแล้วเป็นหยังแต่กี้ฮะ
อาโช
เล่าเป็นรอยโซ่จะเดินหก
ลูกมีจักคนอันนี้
สองค่ะมันมีแต่เทศนั่นแหละถ้าเท่าวักในเบิ่งอืมฮะ
ใช้สบู่
ผู้หญิงผู้หญิงผู้สาว
คนนี้มันจะไปเชื่อเลยอืม
งามปนะหาหาเล่าลังอายเรามีเฮากอง
โอ้เราไปไสอะน่ะ
อืม ไปดิเลยเด้ไปเลยเด้
โอ้มีลูกสาว
ลูกสาวงามแท้ใดสิบหกปีเลยสิบห้าปี
อยู่นอนนำกันนี่บ่
มันนอน
กับลูก
ทำกันนี่แหละนะ
ผู้ใดมันนี่นะแม่เรานอนหลุมพุ้นแม่น่ะ
แม่นลง
โอ้มี
อืม
นอนปุ๊บ
ลูกสองคนผู้หนึ่งน่ะผู้หญิงผู้หนึ่งน่ะ
อืม
โดย
ผู้ชาย
เออ
แม่น
ผู้นี้ผู้หล่าผัวเราได้สบายไส
ตายแล้วโผนะโผตายแล้วก็ลงมาอยู่กับแม่น่ะ
ตาย
โอ
เก้าเล่าเอาโผอยู่ควา
อืม
้
มผู้
เดี๋ยวก็อยู่แต่ผู้พอผู้ผู้อืม
โอ้ลูกสาวอยากพ้อลูกสาวหั้นแหละพ้อเบิดครอบเบิดครัวหั้นแหละดี
แม่น
อันคือเพิ่นสิช่วยเพิ่นก็ต้องเห็นทั้งเบิดทุกคน
อืม อืม โดยแล้ววันนี้ไปวันนี้มาเนี่ยไปที่ระบบเลยเด้ไปเลยเด้อืม
อืมบ่ต้องอายดอก เออเราสิอายไปพี่สาง
อืมอายเลย
อืม อืมๆ
อันนี้เสียไม่ได้อายทุกข์นี่เสียไอ้แม่แล้วก็นอนแม่พี่หลังพุ่นเลย
เจ้านอนหม้องใดเจ้า
นอนพูดตอนตรางพูด
นอนอยู่กระต๊อบ
โอ้
อืม
ตัวนั้น
ลูกสาว
ลูกสาวแล้วนอนอยู่นี่
น่ะนอนนี้แล้วเพิ่นละอายแล้ว
อืมนอนเอออืม
เพิ่นละอายละอายทุกข์
บ่อยากเข้ากล้อง
อืมยาก็
นั่นแหละเอ้ยเอ้ยเว้าตาม
โอ
ทุกข์อืม
ความจริงนั่นแหละ
้ย
อืม
อาย
อาย
คน
ทุกข์
ทุกข์เลยปุ๊บเลย
งามเท่าใด
หวาน
ปุ๊บเลย
เออ
อืม
สูงลืนแล้วแม่สูงลืนหลาย
โอ
คอย้จะถ่ายเอากะล่ำมีถ่ายละปบอยู่เราเห็นกองกับ
อื
สำแน่ปืนเชิญนี่มัน
ม
อืม <laughs> ก็ปุ๊บเลย
ก็ปบแล้วเลย
อาย
มักลา
โอ้
ละอาย
เฉยเยอะมันทุกข์มันหลานอายเพ้อ
โอ้บ่ต้องอายดอกคนเฮาน่ะ
อืม
แม่น
อืมชื่อแนวใดลูกสาวน่ะ
เต้นชื่อล่ะ
ชื่อนางเต้น
อืมชื่อนางเต้น
โอ้ โอ้เจ้าน่ะนอนลุ่มพู้นแหละลูกสาวน่ะนอนนี้
อืม ม้วนปีเลยนอนพูดแล้วเออลาเอเธอแล้วก็นอนดุ้มพูดแล้วไม่ฮืนมาได้นอน
แม่น แล้วมัน แล้วมันหักนั่นแหละ
อืมตุ้มหยังซะเมียนอันนี้
เขามันเย็นนะฮะ
ตุ้มหยังซะ
ตุ้มอันอันน่ะเข้า
อืมเข้า
อืมบ่ย้านเรือนรักบ่เฮ็ดนาอยู่บ่เจ้าก็ได้
ไม่ไปโลกหายเขาหายหน้าบ่ไม่
โอ้ไปไปฮูดข้าวไร่สิบ่
อืมปกเข้าไว้
อืม
โอ้นำพ่อแม่เด้ซะเพิ่นบ่ได้มีไร่มีนาบ่
บ่เลยหน้าก็ห้อมนะก็ได้ทุกข์คือเด้แหละก็
โอ้
หน้าก็ห้อมบ่ได้เอ็ดนำเขาอันนั้นอืม
พ่อแม่ก็บ่มี
เรือนพ่อแม่ก็บ่ได้มี
อืม
ผู้หาเงินหาค้ำเฮ็
ฝาแล้วก็
เออ
ดเฮือนให้พ่อแม่นี่น่ะตาย
อืมไอ้
อืม
คันเรามีตายนั่นแล้วแล้วเฮือนหลังนี้
แม่อีตัวนั้นแหละอืมโอ้ยข้างใดก็ได้เลยมาก็มาท้องพี่
อื ม
มาท้องเขอแล้วมันมาทำงานแล้วก็ของเขอ
อืมเจ้าน่ะเป็นลูกแล้วนี้
อืม
ลูกกกหลานนั่นแหละ
อืม เด็
อืม ห้าสิบอายุเขาก็
ป่วย โอ้ห้าสิบปี
อืม อืม
โอ้บ่คักแต่บ่เห็นลูกสาวแล้วเนาะ
แม่นแม่น
เราต้องได้เห็นว่าเห็นลูกเห็นเต้าไปเอิ้นไป
ไปนำนะต่อย บ่
บ่
บ่เว้าหยังก็
เพิ่นลิ้นอยู่ไส
เฮ้อเฮ้อถ่ายเอาระยะน้อยหนึ่งระยะ
อืมอ้าวบ่เป็นหยังแล้วข้อยสิลมกับเลาดอกเดี๋ยวเราถ่ายพี่แล้วก่อนก็ได้
เออโอเคโอเค
อืมเดี๋ยวข้อยสิลมกับเพิ่นใหม่ลางเทื่อ
เออ
เลาอายก็บ่เป็นหยังอืม
แม่นเนาะเนาะแม่นความแหละบางเทื่อเทื่อหน้ามีทันเทื่อนี้ก็เทื่อหน้า
อืมเลาอายก็บ่เป็นหยังคนเราน่ะ
แม่น
เทิงเทื่อมีผู้ใจดีเพิ่นเห็นเพิ่นเทื่อเพิ่นซื้อสังกะสอกสังกะสีให้ก็มีเนาะเบิ่งแน่น่ะ
โดยแม่นเลย
เบิ่งแน่หำปีนไปเบิ่งแน่หั้นน่ะ
ค่อยน่ะหมดความสามารถแล้วค่อยเมยมาแล้ว
เออ
เออเลาก็นอนนี่แต่เลาบ่ขึ้นนอนเรือนแม่เฒ่า
ก็ ค่อยไม่มีอัน
เออบ่หืนได้
ผู้ใหญ่ใจดีคือเว้า
โอ้
นอนนั่นแหละ
นั่นแหละ
โอ้เดินนี่น่ะเป็นเดินไผซะเจ้าอยู่เดินแม่บ่
เออเดินแม่นี่น่ะเดินแม่แหละ
อ๋อ อือๆ
อยู่นำ
ฮะ
ดินแม่
ดินแม่นั่น
อื
เออโผตาย
แหละฮะ
ม
ลงมาแล้วก็ดูนี่
หาเพิ่นก็ปั่นเฮออยู่
อืม
กิน
ดอก
ป่านเธอเดินอยู่แหละ
น้ำกินบ่น้ำหยังอะ
นำกินอ่า
น้ำกิน
กินน้ำอยู่ไสอั่น
สร้างหัน
สร้าง
โอ้กินน้ำสร้าง
สร้างแม่นั่นแหละ
อ๋
สร้างแม่น่ะสร้าง
สร้างทรัพย์สร้างโยกนี่นะ
อ
สร้างสูบเอาสูบเอานั่นแหละ
สร้างบาดาล
อื
มันสร้างบาดาล
ม โอ้เจ้าเคยมาหาเพิ่นอยู่นี่
โดยหลายเทื่อแล้ว
แต่หากลูกน่ะบ่เข้ากล้อง
อืม
ลุเราละบ่เฮา
โอ
<laughs> เราอาย
้ อืม
ลาดเอเธอตุกมันก็เห็นแล้วก็เอามามุกไม้เป็น
เจ้าน่ะบอกลูกจบดีบ่ต้องอายดอกเทิงเทื่อมีผู้ช่วยเรา คนเราน่ะอายน่ะมันมันกินบ่ได้เดะ
แม่น แม่นเลย
อืมซุมื้อนี้เขาบ่อายกันแล้วซุมื้อนี้
อืมมันบอกไม่ได้นั่นแหละ
เจ้าต้องเว้าถ้าว่าเราเนาะเทิงเทื่อมีส่วนหลายเพิ่นอีตนเด็กนี่เด็กน้อยเทิงเทื่อเพิ่นเห็นลูกสาวก็อันนี้คือเว้าความจริงเนาะเด็กน้อยอนาคตเขากำลัง
โดย แม่นเลย
ก้าวหน้าว่าซั่นซะ
แม่นเลย
เดี๋ยวเพิ่นสิอีตนอันนี้เด้สหามยับออกมาพี่ลูก
เดี๋ยว เออ
อืมจักปีเจ้าน่ะ
อันนั้นก็
ที่สอง
อื ม
สิบสอง
ผู้เอื้อยสิบหก
ผมก็ยาวเลยบ่ทันได้ตัดเลย
สิบหกปีบ่ลูกสาวน่ะ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
สาวเออสิบเจ็ด
เออ
สิบเจ็ดแล้วเนาะ
อืมสิบเจ็ดเลย
อายได้เนาะผู้เครื่องของเราผู้ บ่อนนอนเรา
แม่นเลย
บ่ย้านบ่นี่ แม่บ่นอนนำ
มา ลูกแล้วบ่แล้วมานอนพอดีว่า
ล่มไม้ล่มแห้งเท่าไร
ท่านเฮาเขาสุกเฮอ
มันหือมันมันตกหมดแล้วได้เขามามัดเฮาไหม้ได้นี่นะ
เออ
หลานชายและมุงเฮอนี่น่ะลูกอีหยานเฮอนี่แหละ
เบิ่งแหน่ โอ้เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ ปิ้
เออ
มัน
นเบิ่งแหน่
ลงมาแล้วนะก้าวนั้นมันมีเพลอ
ไปอยู่หมดเลย
เออ
ฟาดที่ก็ไม่ยั่งเพลอแล้วลงมาแล้วปืดหมดอัน
เราสักก็มามัดเอาไม้มาต่ออันนี้สักก็มุ่ง
พู้
นี้น่ะ
ไม้
ทางบ่อนอยู่บ่อนนอน
เออทางไหนทางไหนชุดตัวคนไทยไผ่เนี่ย
โอ้ ผู้ยามฝนแน่นอนซิซะอันนี้
อันนั้นตู้พูดเลยปีนี้ปีมดปีเลยเราเอเธอ
ลูกสาวเด้ซะ
ลูก
นอนไสฝนตกนอนเรือนแม่เฒ่าบ่
ลูกสาวลูกสาวก็นอนทำไมเท่าเออ
อืม
เออ ขึ้นขอนอนนำแม่เฒ่า
ยามแรงก็ลงมาลงนอนหลุมพี่
เอ
อืม
พี่สาว
อข้าวนี่ไปรูดข้าวไร่เขา
เล่าเล่าโซ่สักดีได้นี่ได้
มดสิบเอ็ดน่ะ
อืม
ตั้งแต่เดือนหก
จ่อยอยู่แปดมือ
เป็นหยังเจ้าน่ะเป็นหยัง
เดือน
เป็นปลก
กระดงอืม
โซ่แล้วก็ อามาไหมเขาแล้วก็ดี
อื
แม่นเดี๋ยวนี้
แปดมือเขาลุกเล่นวักนี่นะหาไปหามา
ม อื
ได้ลูกชาย
ดึงไปโจ้
ม
ได้เอาลูกเอานอนนะ
เผาแม่เลย
อืม มีลูกสองคนนี้
สองคน
นี่หนูสองคนนี่แหละ
เออ เออ ผัวเสียจักปีแล้ว
สิบปีนี่แหละ
โอ้ ก็บ่ได้เอาใหม่เลยเจ้าก็ได้
โอเค บ่ละให้เขามีแพงวักอันนี้
เอ
นี่เขามีเพลงลูกแล้ว
อย้านเขาบ่แพงลูก เออ
ให้เขามีแพง เดี๋ยวเห็นเขาหายเขาตีกลับมาตีเห็นเขาเขาผู้เอามันก็เมื่อคืนนี้เลยเอาก็ว่าบ่เอาเนาะ
อือ ๆ อื ม
เห็นเขา
ลูกก็ได้แล้วสองแล้วอยู่น้ำลูกนี่ละ
เห็นเห็นผู้อื่นเอาผู้ไม่เนี่ยเขาเฮ็ดแผลรู้นะแล้วเราบ่เอา
อืม
อืม ก็เลยบ่อยากเอา
นี่
เดี๋ยวเขาเห็นเขานะกลับมาตีแล้วมันน้อยทำนี้น่ะอันน้อยก็นี่ก็มีเขาเอานะพอเอาเห็นเขานะ
อื ม อือ ๆ
อืม
เขาคือเจอโอ้ยเออเฮ็ดคืนเห็นเขาได้ว่าโอ้ยผู้เจ้าเอาก็คือเขาแหละเนาะอยู่กับเขาแล้วว่ะ
ก็เลยบ่อยากเอาเนาะ อืม
อืม
ว่ามีเอานั่นนี่เถอะ อยู่กับลูกสองคนนี่ก็พ่ออืม
อืมอยู่ไปก็ คันเอาก็มั่งมีขึ้นไคอยู่เนาะ
แม่นเลย
อืม โอ้ยไอ้ทุกข์นะ
อืม
แต่คำสิเว้าแล้ว
โอ้ข้าวนี่ไปรูดข้าวไร่ซี้บ่ หว่านข้าวไร่บ่หรือใด
บ่ แบบแบบว่า ไหหมู่น่ะนะเขาทางแล้วเขาป้า
ให้เขาทางแล้วนะนะ
โอ
บ้านนี้ เขาป้าแล้วเล่าเรา
้
อืม
ไปทางเอาอันไปลกหญ้าเอา
ไปลกเอาอืมลกเอา
อ๋อได้อย่าแกะลูก
โหมันยังอยู่น่ะนะ
ได้จักสอบบัดนี้ไปเฮ็ดเอาน่ะ
อืม มันหาหกเป่า
โอ้ นี่ยังดีแล้วเนาะ
หาหกเป่าพวกนี้แหละ
อืมโอ้เพิ่นปะแล้วเจ้าน่ะไปเสียหญ้าเอาข้าวไร่เขา
แม่นแล้วแล้วแล้วก็ไปนำนำเข้าเซอร์ของ
เออแม่แหละเออ
เออไปนำตื่มอีก
น้ำข้าวเซอร์ อืม
แม่น
โอ
น้ำตื้มชงข้าวเลย
้
พลบักได้ไหมใหญ่ไหมพลเซอร์
สมมุติว่าปีนี้นะเขาทางเนาะเขาทางให้น่ะ
อืมเขาทางแล้วแล้วเป็นไหลกเขาอะไรก็ดี
บัดแล้วแล้วเขาเขาเกี่ยวเอาปีนี้นะปีหน้ามาแล้วเราไปลำ
อืม อืม
อ
น่ะนะว่าแล้วก็ดีเขาเอิ้นว่าไปลำให้
ื ม
อืมลำไหเขา
หมู่น่ะนะ
อือ ๆ ๆ ๆ
ไปลกให้เขา
อืม
อืมลกเอาไหเขา
ผู้ไทยแล้วว่าไปลกให้ไปลกเอาให้
ไปลกไร่ลกหญ้าไร่เนาะ
ลกหญ้าให้หมู่และ
เออ
นำเข้าเซอร์
อือ ๆ
แล้วไม่ได้เฮ็ดโหเราบ้านเขาโหโหเก่ายัง
เออ
โหเขาเอเธอเลยเด้โหเก่าเขาแหละแล้วก็น้ำ
อยู่นั่นนะ
อืม
ข้าวซื่อ
พอได้กิน
แล้วก็ลูกชายแล้วไปเกี่ยวเออ
อือๆๆ เออ ไปเกี่ยวกับลูกสาว
อืม ไปเอ็ดเวทนะปีนี้นะ
อืม เจ้าน่ะบ่ได้เฮ็ดเวียกมีแต่ลูก
โยโช ยังมีหาการ
โซ่
บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ซะ
กระแทบ เข้าเลยแต่เก่าแล้วเดี๋ยวนี้นะยาเลยเด้
ยาอี
เชีย
อืมย่าเฮ็ดหยังหำ
ละบ่
จักเขาเขาโอนนี่ก็ไม่เฮา
อืมเอื้อยเด้เข้าบ่
เออเดี๋ยวมาสามเอ้ยน่ะ
เออลงอยู่เอื้อยน่ะ
มาแล้วไปแล้วนี่ชื่อมันยาเลยเดี๋ยวนี้ชื่อเออ
ย่าแล้ว
โอ้ย่าแล้ว
แม่นย่า
อ๋
มันยาแล้วมันน่ะ
จบมสามเอ้ย
อ
ไปให้วันนี้ก็พอได้อยู่อันอ่านนะเออ
ไปเฮ็ดงานอยู่เว้งมาบ่ได้เงินจักกีบว่าเขาไปให้เงิน
อืมไปเว่งแม่โซ่นักเราไปเว่งโทษเอา
อืม โอ้โฮเบิ่งนี่
เบิ่งได้ลงฟ้องเลย
จะได้ขึ้นเอาลมได้
<laughs> เออขออนุญาตเด้อ
เอาไหมใช่เลยนะ
อืมอันนี้หวดนึ่งข้าวเจ้าบ่อันนี้
เออโดยเออ
บ่ เออเบิ่งนี่
นั่นแหละโหดหนึ่งเขาแล้ว
หวดนึ่งข้าวแล้วขออนุญาตเด้อ พู้
เบิ่งแหละ
แล้วเอาใยหมากบวบเด้เฮ็ด
เอา
เออแม่นบ่ใยหมากบวบบ่
แม่นเลย
ย่องกระโบก
เออโอ้ยหมวยเฮือนข้าวแล้ว
น้องมาบอกเอ็ด
ขับสารนี่เป็นก็เอาย่องกระโบกเอาแหละ
อืม ขออนุญาตเบิ่งหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ โอ้เบิ่งแหน่ ทรงสิหลุดใส่หัวได้ดินี่เนาะ
เฮ้ย ถ้าได้เขาชุกเขา
เฮ้ย โอ้ เบิ่งแหน่
เขาน้องเขามาบ้านแล้วเขาไปบ้านเขาแล้วเขาชุกเขานี่ชุกได้
เออเพิ่นบัดยามฝนนี่ขอขึ้นนอนเรือนแม่เฒ่า
ชละมางเลยนะ
สิม้างบ่ปีนี้เอ้ยกวานกระบะกระเบาะน่ะบ่อนนอนเรา
แล้วก็เออมางอ่ะแหละ
บ่อนนอนเอ้ยแหละนะบ่อนนอนลูกสาว
เออ
อืมเป็นผู้สาวแต่เพิ่นอาย
นั่นแหละ เออเพิ่นอาย
เออ
อายเฮ็ดหยังเด
เพิ่น อายกอง
้เนาะ อืม กินข้าวกับหยังซะมื้อนี้
ไปตึกไปน้อยเขาแล้วก็เออหน้าเขาเล่นนี่อ๋ออยู่มอหัน
อืม
ผู้เอิญท่านได้กินไปดินทำไมนี่เลยกินกับแม่นี่
อืม เออเจ้ามาบอกแล้วปบแหละ <laughs>
มาบ่แล้วพบแต่เขาก็อยู่ในเฮือนนี่แหละเห็นค่อยมาแล้วก็พบ
เอ้ ย โดยโดย กะบะกะเบาะเรา
อืม
เขาก็มาเว้านำเจอๆเขาก็ดีว่าบ่
ละอายเนาะ เออแล้วว่าแนวใดซะ เราอายติ
บ่ต่อเลยบ่ต่อเลย
ผู้บริหาร
เออ
ไปเลย
เออเขาอาย
เบิ่งดูสลนป่าเพิ่นกิน
นึกมอให้จน
เออแนวกินบ่
นะ บ่ทุกคนเขาก็โตกึดนะ แล้วก็โตกึดนั่นแหละมอเลย
เป็นกระตุก
เออเบิ่ง
<laughs>
เออ เอ
อืม้
ยกวาน
จง <laughs> จงเขาอีนั่นแหละนะ
อุอุปลาซิว
โอ้มันจะแซ่บอยู่ได้
เออเป็นตาแซ่บอยู่เดะนี่ บ่ใส่ผักกะแยงนำเนาะ เออ
ปลาซิว
รู้จะจงเขาอีนี่แหละนะแล้วท่านได้กินแล้ว
อืมๆ
ส่งไว้ให้เอ้ย
ค่ะเออ
จงไว้ให้ลูกสาว
เออจงเขาสาว
ส่ง
ลูกสาวพัดอาย
เลย อืม
จากกระอาย
เออไปเล่นทางใด
ลง
อืม
ล่ะเนาะอายเฮ็ดหยัง
รักไปทั้งเลยแหละอืม
ไปมาบอกว่าเธอว่าเอ้ยบุญเยอะมาก
อืมๆๆ
พบผม
อืม แล้วมีโทรศัพท์เบิ่งอยู่บ่ลูกสาวค่ะ
จักแหละผู้จักมัน
เออย้านว่าย้านเขามีโทรศัพท์เบิ่งบ่ต้องอายดอก เออส่วนมากก็มีบางทีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นช่วย
มีนั่นแหละมี
อืม
เราได้เพิ่นเห็นเราทุกข์
มีก็ไปหารับจ้างค่ะก็มาแต่เวงนี่ได้มีได้เออเสือ
อืม
บักก็เสือมันหายเป็นมันไม่มีนี่เสือ
เออ
มาแต่เวงรับจ้างอืม
เออโอ้เราไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียง
ไปเฮ็ดเวอยู่เว้งไม่ได้เพิ่นเริ่มมาละลาได้แต่
ไม่มีเพลิกมา
พอได้โทรศัพท์
โทรศัพท์
อืม
อ
แม่
เขาได้ซับเลย
ืมกวาน
แม่เว้า
แม่โซ่ละมา
แม่สู้แล้วกา
อื ม
มาดีกว่ามาเกี่ยวข้าวนี่นะทิพย์นาราได้ป่ะ
อืม
แล้วก็เลยมามาซิเด้อเงินนี่
อืม
บ่มีได้ไหมเอ้ยว่ะเพิ่นว่าเขาเอาจะเอาเอาแล้วจักมันหมดเดินมันกินแล้วบ่จักมัน
อื ม <chuckles> โอ้ยเงินเดือนอยู่บ้านเฮาเนาะอิหยังสิหลายเด้
อืมอยู่เวงนี่เออ
สูงสุดก็คันว่าฮอดก็คงแต่สองล้านเนาะ
แม่นแหละผู้หญิง
อืม
วันนี้ค่ารถค่ารางมาอีกบาดนี้
เออปานนั้นแล้วเออ
ไปเฮ็ดงานบ้าน
เออ
ไปเอาน้องนะแล้วก็ว่า
เอา อันนี้ก็
อืมไปเอา
ไปเอาลูก
คือขึ้น
น้อง
ของเขาเฮาเอิ้นเขา
มาเบิ่งอยู่เทิงเรือนเพิ่นแล้วก็
เขาเอิ้นผู้ไปเอาน้องเนาะเฮา
เด้อ
อืม
เอิ้นที่ไปเอาลูกของเขาว่ะ
อืม
ไปเลี้ยงน้องเนาะโอ
โถ้เลย
เขตนี่นี่เป็นชนเผ่าผู้ไทยเบิดเลยบ่
ผู้ไทผู้ไทยหมดเมือง
โอ
อืม
อาจพรนี่
้
อืม
เว้าม่วน
นอก
ผู้ไทย
เนาะ
นอกจากไปทางอันบ้านอันเรียวบอกกระบอกใหญ่นะทางนั้นเสือลาวเทิงเด้
อืมๆ โอ้มาทางนี้นี่เป็นเขตชนเผ่าผู้ไทยเบิดเลย
ผู้ไทยหมดเลยจนสุดฮอดนาย้อนบนสุดนั้นนาย้อน
อืม อืม นายอดมีแต่
เออ
ไปอี
พูดเออ
ไปอีสามบ้านแล้วฮอด
เสียงผู้ไทย
อืม
นาย้อน
เนาะ
อืมแล้วก็เกลียวลงเชิญจงหาดเพิ่นก็
เอ้า อืมๆๆ
<laughs>
เวินเวง
คือบ่ตัดผมให้เฒ่าน่ะหึบ่ลูก
จักบ่มีผู้ใดผู้ตัดแล้วก็ถ้าได้ตัดแล้วมาว่าแม่ว่าเขาได้ไว้มึงก็ตะลึกไป
เออ ตัดผมแล้วหล่อขึ้นนี่นี่
รอแล้วถ้า
อืมตัดผม
เรา
ตรง
แล้วหล่อเดะนี่
ไปไปไปตัดแล้วพงมา
อื
<laughs>
มมีลูกแต่
เหมือนเก่าว่ะจ้าสิ
สองคนเนาะเราก็ได้บ่เอาผัวเลยย้านเขาบ่แพงลูกว่าซั่น
เออ เออ
เว้าพื้นถูกผู้บ่ดีมา
แม่นเลย
อืม
มาเห็นลูกสาวผัดย้านไปเด้อเนาะบ่เห็นบ่มันออกข่าวตลอด
แม่นเลย
อืมไปซะลงลงเลาะเบิ่งทางลุ่มก่อนบัดนี้ไป
เออ ลงเบิ่ง
ไปเลาะลงได้อีกบ่เมื่อยบ่เจ้า
ลงเบิ่ง
ได้
ลงเบิ่งเพิ่นนั่น
อืมอยากเลาะฮอบเบิ่งนี่แหล้วเบิ่ง
เออ
เบิ่งเพิ่น
เรือนเบิ่งซานเนี่ยเอ้าๆๆโอ้ยอืมบักหล้านั่งอยู่ลงเทิงก็ได้ลูกเจ้าย่างมาเบิ่งทางพี่กัน
อืม
อืม
นึ่งข้าวอยู่ตารางบ่นี่
แล้วดอนนึงกระดอนนั่นแหละเออ
เออโอ้อันนี้ตูบเจ้าอยู่
เอออัน
โอ้ที่เจ้ามาเฮ็ดนั่นบ่นี่
เออ <laughs> นางงามเขาอ่ะเขิง
เออ เอ้ ยนี่โอ
ก็ได้บนอยู่บน้เจ้า
น่ะ
เออนี่เด้
เวลาลมแห้งๆมาแล้ว
ดอนนะ
เออ
เราก็โดดลงมาอยู่นี้
นอนนี่แหละม้อมปีเลยเลย
อ้อๆเออนี่เด้เบิ่งละ
แม่น
เดินนอนชงให้ลูกนะเขากลานั่นแหละ
อืม
อืม
เออนี่เด้เราลงมานอนนี้
เลย
เออแล้วก็มีตู้หน่วยหนึ่ง
เลย
เออทางอ้ายอั่นเพิ่นมาเฮ็ด
มันโซ่มันโซ่
อืม
โดยอืมกลางคืนเจ้าน่ะลงมานี้เนาะ
อืม
โอ้เพิ่นผ้าห่มผ้ารองแล้วก็
อืมกลางคืนก็นอนนี้
เออ เด้
เอาไว้ลูก
อืมแล้วก็มีสองสามผืนผ้าห่มก็ได้เนาะ
เออ เออเขิงเอาแต่เฮิ
เลย
อืม
นโผพูดอะไรนั่นแหละ
โอ้เครื่องมาแต่นำผัวตะกี้พู้น
เพิงปั่นม่านน้ำโผไปเลย
เออเอาแต่เฮินโผพูดเถิงห่มนี่ไงอืมปั่นกัน
โอ้ปันกันมาตะกี้น่ะเมื่ออยู่นำผัวสิบ่แม่นบ่
อืม
แม่นเมื่ออยู่
อยู่
โอ้
น้ำโผมาข้างลูกศิษย์
ดำโพแต่เก่าด่าโพ
โอ้เมื่อ
ผู้นั้น
ตายลงมาอืม
เมื่อสู่ผัวแลบัด
แม่น
เพิ่นเสีย
โพตาย
โผ
แลกลับ
อืม
เชและ
มา
กลับมาบ้านเก่า
ลู ลูไหลหนี
ลูกผัวบ่โอ
ลูโผนะ
ลูกโพอะไรนี่แล้วก็มาอยู่ไอ้
้
ลูโผละไหลหนี
หยังว่าอีโพก็ตายแล้วเมื่อแม่ว่า
โอ
ผู้แม่นี่ก็หอบมาแล้วค่ะแม่นลูกพระเจ้า
้
อืม
โอ้อันลูกผัวน่ะมีจักคนตอนน่ะ
ลูลูกกับโผละท้ออันเท้าต่อยนะ
อืม
แม่นหรอวะ
อืมกับอีตัวนั้นแหละเท่านั้นแหละเออแค่สองคนนั่นแหละ
อืม สองคน
เออลูกผัวเก่านั่นเอ๊ยลูกผัวนี่
อืมอ่ะพอมาเอาอ่ะแม่เขาตายแล้วเอามาแล้ว
โอ้
มีเถอะลูกเขาก็ไล่ห้ามาแล้วบัดนี้น่ะ
เออ
หอบแล้วบัดนี้ไปได้มือได้
เราก็อยู่บ่ได้แหล้วเนาะ
อยู่ได้แล้วอืม
พ่อเราบ่อยู่แหละ
หอบมาแล้วบัดนี้
บ่อีตนน้องแท้ซะ
เขาก็ได้ลูกเขาได้คู่มาแล้วเขาก็เอาลูกเอาโพมาแล้ว
บ่แล้วผู้น้องผู้อยู่นำนี่เนาะหรือว่าลูกพ่อ
โดย
มาแล้วคนพอแล้ว
เดียวกัน โอ้อันที่ไปนำนี่เป็นลูกเจ้าต่างหากแบบสิบ่
ลูกกระโพเอาไม่นี่แหละ
ลูกกระโพเอาไม้นั่นแหละ
อื
สองไอ้น้องนี่แม่นหมดว่าลูกโพไม้หมดแล้ววะ
ม
แม่นหมด
นี่ เรา
แล้วอยู่ในโพแต่พูดเขาเอาเม่ไม่นะเอาเม่เก่าเขาน่ะนะไปผมอะไรก็ดี
อืม
อืม
โอ้เจ้าน่ะเป็นสองผัวสิบ่
บ่ บ่หมายความ
เอาพ่อไม้ สาวแก่เอาพ่อไม้
หมายความว่าเล่าน่ะเป็นผู้สาว
อืม
และเล่าเราไปเอาโพแล้วเมียเขาตายแล้วเอา
เอาพ่อไม้เม่เขาตายแล้วเอา
เอาเอาเอากะ บัดแล้วละโพเล่าตายบัดนี้ลูกลูกเล่า
เขาก็ไล่มาอะไรแบบนี้น่ะ
ลูกเม่ก้อนเล่าน่ะนะไหลมาบัดนี้
อืมเดี๋ยวไล่อันผู้สองคนนี่ก็ลูกผัวกับผู้เสียนี้
โยไหลแม่แล้ว
แม่น
โอ
มาเมื่อแม่ว่า
้
แม่นแม่น
พวกก็ตายแล้ว
อืมๆๆโดย
แล้วก็พูดเมื่อนะว่ะ
อ่าอันนี้เป็นเฮือนบ่อนลูกอยู่อันนี้
แม่น
ค้ำเมียนอยู่หั้นน่ะอ๋อ
คอมเมนต์นั่นเลย
โธ่ <laughs> อันนี้แม่เพิ่นนอนได้แต่สองคนอันนี้เนาะ
แล้วเขาจังว่าเฮ้ยมาเบิ่งนะ
เออ
คำกับขยะอยู่ในนี้เลย
อาๆอ้าวเบิ่งไกลนี่แหละเนาะ อา เฮ็ดจั่งใด เดี๋ยวไปส่องเบิ่งด้านนั้นก่อนเด้อ ค้ำไว้อยู่พี่น้องเอ
แล้วลบที่นี่แหละก็
้ยเนาะ
นี่เลย
กับเจเขาได้
อา
ในนี้แหละเออ
เออ
เนี่ยปะมอง
ไปอยู่นำผัวบัดลูกเพิ่นไล่มาเนาะ
อืม ลูกเป็นไหลมา
อันนี้เป็นเรือนพ่อแม่หักหลังใหญ่อยู่แต่บ่มีฝาเนาะเพิ่นก็ได้
โดย นี่
ยังบ่ทันได้ใส่
เอออีเจนั่นกะอีเจเอสนั่นก็ตายเลย
ผู้ผู้เฮ็ดเฮิรนนี้ก็เสแล้ว
ผู้เฮ็ดเรือนก็เสีย
ลูกสาวไปทำงานแล้วได้เงินเฮ็ดเฮิรนนี้
เออก็เลยเสียแล้วอยู่กับไผสองเฒ่าบ่บัดนี้
แล้วลูกมันยังชามันซี่ใช่ไหมคะเขาเอส
เออ อันนี้เรือนพ่อแม่เราอันนี้ ส่วนนี้เป็นเรือนเราพี่น้องเอ้ยเบิ่ง อืม เออโตะ คันลมมาแรงยันลงอยู่เนาะ ป๊าดเตอ นี่เด้หนักเติบอยู่แล้วก็ได้ หากทว่าดินก็ดินของแม่เนาะยังใครอยู่เนาะ
โดย แม่นเป็นของเม
อื ม
เฮอ เราเฮอเลยก็ได้
อืมให้แล้วลูกเจ้าของเนาะ
ดินคันมี โดยคันมีผู้คันใดก็เราเฮ็ดเฮิรนเดี๋ยวนี้เลยแหละ
อืม อืมๆๆ
แต่เขาก็มีมีกำลังแห้งเขาสิช่วยเราได้
อืมเราก็คือกันนั่นแหละคันว่าการช่วยเหลือก็ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่เพิ่นคือกัน
โดย
คือเรามานี่ก็มาถ่ายเบิ่ง อืม
ก็บ่ตั้งความหวังหลายเนาะ
โดย เราก็มาถ่ายเบิ่งว่า อืมถ้าว่ามีผู้
ถ่ายเบิ้งมาถ่าย
อ่ามันก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาเราแหละ
แม่นแหละ
เออว่าบุญวาสนาเรามีส่ำใด แล้วนึ่งข้าวอยู่ตารางนี้เนาะ
มีบุญวาสนามีก็ได้
โดยคือการช่วยเหลือก็ เรามาเราก็มาถ่ายเพื่อให้เพิ่นได้เบิ่งได้ชม
โดย
อืมขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่เพิ่นสิพิจารณาว่า เป็นจั่งใดเนาะเห็นเรามาก็มันก็
โดย
มีแต่เสียแนวเดียวเนาะลูกสาวบ่มาเนาะ
โอ้ยเลยปบเลยเด้
<laughs> บอกเราไหมว่าบ่ต้องปบดอกเพิ่นบ่ได้มาจับมาผูกเออเพิ่นมาสัมภาษณ์
โดย
เพื่อเจ้ามีบุญวาสนาก็อาจสิมีผู้ช่วยเจ้าว่าสิเนาะ
แม่นแล้ว
เออคันเฮาปบแล้วมันบ่ได้เด้มันหยังมันก็ไปบ่ได้ <laughs> เออแขกมาเฮือนปบมันก็บ่คักแล้วเนาะเด็กน้อย
เออจักทีบนั่นแหละ
<laughs> เราก็ยังอายซั่นน่ะวะ
อืม แม่นแล้ว
เออ
อายอหลี
ข้อยเว้านำลาวลองเบิ่งเจ้าน่ะอยู่บ้านใดอ้าย
อยู่อันบ้านกุดหิน
โอ้เจ้านี่อยู่บ้านกุดหินเลย
บ้าน โดยบ้านเกิดน่ะบ้านนาปอด
เออ เออ
และค่อยไปสู่แม่บ้านกุดหิน
เออ
ก็เลยเป็นพ่อค้าแบ้เลาะอยู่แถวนี้นะ
โอ้ ทั้งเป็นพ่อค้าแม่ทั้งถ่าย YouTube นำ
โดยแล้วก็เลย
เออ
ค้าแบ้กับเดินละเถอได้แบ้กับไปเลาะเชื่อก็มีมีมื้อนี้ก็
ๆ เอ
ว่า
มื้อนี้ก็ไปฮอนนาย้อนกลับมาแล้ว
อ
มันได้มดเดินนี่บอก
ก็บ่ได้แบ้จักโต
อ
มันมดืเดินหลังมันคือเห็น
ม
เดี๋ยว
ว่าเนาะ
อืมอืมอืม
ได้เดินหนึงก็คักแล้วบ่ได้ไปหาซื้อ
ได้เดินป่าย
โดยโดย
แบ้กัน
ได้ล่ะไปมาเลยนะ
เออข้อยก็โทรหาเจ้าข้อยก็ได้เบิ่งฮะเอามามื้อนี้ก็มีของฝากของต้อนเล็กๆน้อยๆเนาะเฮาก็ได้เบิ่ง
เออ เออ
น่ะมีแต่ขนมกับนี่แหละมาฝากเด้อ
เออ
เอ้า
นี่
ขอบใจหลาย
เลยมาก็คันว่าลูกสาวอยู่เนาะเฮาก็ยังสิอีกแบบหนึ่ง
เออแม่น
อืมโดย
โดยนี่แหละปบแล้วดินี่แหละ
เฮาก็ได้ซื้อแต่
ได้เจอเฮาไปบ่
โดยเฮาซื้ออันนี้มาฝากมาต้อนเจ้า
โดย
อืม <sighs> คันว่าเห็นลูกสาวคือสิลมเบิ่งลมกับเลาลองเบิ่งเนาะว่าเลาสิ
นั่นแหละไปดิดเลยปบแล้วบัดนี้
มันหัก
อืม
ลักอายเสียแล้วนะมันเว้าบ่ได้
อืมเขาเป็นผู้สาวแล้วเขาอาย
แม่นลักอาย
อืมโอ้ยส่วนหลายซุมื้อนี้ก็มีแต่เขาเจ้าไปช่วยเด็กน้อยผู้ดีกำลังขึ้นนี่แหละเขาเจ้าก็ได้อืม
ทุกข์ยากนี่แหละ
ก็ฉันนอนอยู่เฮือนนี่เนี่ยลามาแล้วก็ปบลงเลยบัดนี้
อืม
เนาะ
อ่าเฮาก็บ่มีหยังหลายเด้อเฮาช่วยเหลือเบื้องต้นเด้อนี่เด้อเอ้า
นอนเทิงเฮือน
พอพอได้ซื้อ
อืม
โดยจะถูกเออ
อืม
จะถูกคือมา
อืม
แป้งโน่
เธอหลับเฮอเลย
โดยโดยเจ้าก็ให้สู้ๆเด้ออืมให้อยู่ดีมีแรงคือกัน
อืมอยู่ดีมีแห้งคือทั้งคุณทั้งพีอยู่ดีมีแห้งคือเดียวนั่นกะ
โอ้
โดย
โอ้ยขอบอกขอบใจ
อืมเขาจะเข้าใจ
โดย
เอื้อยหลายๆ
ละลายอืม
ที่แวะมาเบิ่งดูเธอเบิ่งนำกันนี่แหละ
อืม เบิกแง่ได้ทุกอย่าง
โดย
เออ
นี่นะ
อืมเบิ่งอยู่
ผู้รักเขาเฮอผู้เพ้อขอปั่นได้ได้บาทนี่เชื่อแต่นี้ต่อไป
อ่า โดยอืมขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของเฮาหั้นแหละอืมคือเฮาก็มาถ่ายมาถ่ายได้อยู่
แล้วก็ โดยแม่นเลย โดย
เออเฮาช่วยก็ส่ำเฮาช่วยได้ เพราะว่า
แม่น
คันว่ามีผู้เพิ่นมองเห็นเฮาเนาะถ้าว่าบุญวาสนาเฮามีก็สิได้อั่นมีผู้ช่วยเฮา
โดย เด้อ
อืมมันบ่แม่นว่าเรามาถ่ายแล้วก็
โดย เออ
สิได้โลดก็บ่มี
เอา
แม่น
อืม
ตามบุญวาสนานะคะอืมเขาคือเห็น
โดยบุญวาสนาเรามี
บุญวาสนานี่
นะอืม
ก็ได้
แหละ
โดยเราก็มาครั้งแรกนี่ก็ได้ ถามมาอึกกระทึก
โดย
<laughs> คือไกลตัวมันบ่เคยมาจักเทื่อเด้
อะไรแม่แม่นั่นแหละ
บ่มาใกล้ได้ไชโนพู้นเด้เรามาอยู่ อืม เพื่อสิมาฮอดบ้านเจ้า
อืมมันละแม่นั่นแหละ
อืมเพื่อสิได้มาถิ่นเมืองผู้ไทยบ้านผู้ไทยนี่ป๊าเธอโดนเติบเด้พี่น้องเอ้ย
บ่ง่ายเนาะ
คันบ่รู้จักกับอ้ายเพิ่นนี่ก็บ่
อืม
แม่น
ไปรู้จักเลาอยู่อยู่เรือนสาวแตว
รู้จักทางมาแล้ว
เลาว่าคันไปทางนั้นนั่นโทรหาแหน่เด้อเลาว่า <laughs> ก็เลยโทรหาเลา
อืม
คันเจ้าบ่โทรกลับน่ะข้อยก็สิเมือแล้วได้น่ะ
โอ้
กำลังสิกลับเมือ
ข้อยก็
<laughs>
มาแต่หันแล้วล่ะเบิ่งโทรศัพท์เอ้าเพิ่นโทรเฮานี่แหละข้อยก็เลย
อืม
เออ
โทรกลับคืนนะ
โดย
ข้อยไปหาเด็กน้อยอยู่โรงเรียนหาหนูนา
อืม โอ
หาลูกเอ้ย้ ขันโตอันแม่ผ้าโป่งเลยๆนี่นะ
ก็นี่นะมัน้
โอๆๆ
มันว่าแม่แต่งเขิงกาเขาว่าขอ
มื้อนี้น่ะเดี๋ยวนี้ก็แม่มัน
มื้อนี้ป่วงอีกแล้ว
ตรงนี้
แม่มันโป่งขึ้นด่านผู้เดียวนี้ก็ดีดิ
มาแล้วเขาก็มันไปตะเฮิงปุ๊บ
โอ
เห็นแม่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บแล้วก็
้
แต่งเขิงก็มันก็แหลนหนีเลยมาอยู่เฮดเออกองพูดเลยมันว่าไปอยู่เออกองแล้วก็ป้าไปเอาไป
โดยโดย โดย โดย
โป๊ะเดี๋ยวนี้
นอนน้ำนะก็
แม่น่ะยังบ่ได้ลงมาแต่ด่านเลยลงมาแต่ภูเลยเดี๋ยวนี้
คืนนี้ชมันนอนเจ้า จักเชื่อฉันแล้วว่าเวะแล้วมา
อือ สร้างว่าแท้บัดนี้
อืม
แม่น
ผีบ้าอะไรแม่นผีบ้า
ลูกนั่นแหละยังเร่ร่อนอยู่นำกลางบ้านนี่
โอ้แม่น่ะเป็นบ้า
แม่น
อืมไม่เป็นบ้า
อืม แล้วอยู่กับไผซะแต่ละมื้อ
บางเทื่อก็ไป
จักมันกินใช่แล้วข้าวคุยจักกับมัน
ไปเฮิรนผู้เลอว่าสินำก็ไป
มันเฮด เฮดปลาซอดมาแต่เว้ยมันซื่นนั่นกินให้ปลาซอดเนี่ยนี่นั่นก็น่ะกินให้ชะกอง
อืม
แต่
มันให้
อืม
ว่าคืนนี้นะว่า
ชะกองไข่
ๆ
ไปนอน
ชะกอง
โดยๆอ่าแล้ว
เฮิรนไอ้โชค
ชักยาเออ
จั่งสิไปเยี่ยมเพิ่นเนาะ พาเราไปแหน่เด้อ
เด้อ
เออ แล้วก็มีแต่เจ้าหั้นแหละบอกลูกสาวเจ้านำ เทื่อโอกาสหน้าได้มาอีกก็มีเนาะ บอกเราเด็กน้อยเขา
โอ้ย
ลางเทื่อเขายังบ่กล้ากับคำเว้าคำจาหั้นนะ ก็บ่ติเขาดอก เขายังบ่ลึงบ่เคยเนาะ
โดย
อ่า เดี๋ยวโอกาสหน้าเราสิมาใหม่ มื้อนี้สิไปก่อนเด้อ
เออ
โดย
เออ อยู่ดีมีแรงพี่น้องเอ้ยเนาะ
ดีแห้ง
คลิปนี้เราก็สิขอตัวลาพาจากไปก่อนเนาะ
แม่นแหละ
อันนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องหรือว่าผู้ใหญ่ใจ ใจบุญเพิ่นพิจารณาเนาะ แต่ละครอบครัวเราก็มาถ่ายให้เพิ่น
โดย แม่นแหละ
ได้เบิ่ง เราก็เป็นผู้ถ่ายทอด ให้เพิ่นได้เบิ่งได้ชมนำกันเราก็ได้เนาะ สำหรับคลิปนี้ลาพาจากไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันในคลิปหน้าพุ่นแหละสำบายด
สบายด
เด้อที่เฮามาติ
ี
ี
ดตามรับชม